เราไม่ได้แข่งกับตัวเราเอง
อืม
นี่ที่บอกโอ๊ยแข่งกับตัวเองก็บอกไม่ใช่ เรากำลังแข่งกับคนทั้งประเทศ เด็กรุ่นเดียวกับเราทั้งประเทศ หรือรุ่นพี่ที่ซิ่วมา มันไม่มีอะไรบอกได้ว่าอะไรใช้ได้ใช้ไม่ได้ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเอามาเล่าเรื่องแล้วคนตรวจเขาเห็นอะไร
อืม
ถ้าสิ่งที่เขาคาดหวังกับสิ่งที่เรามีมันเห็นตรงกัน
พอเขาจะเริ่มเนี่ยรู้แล้วว่าอยากจะเข้าสาขาเนี้ยแต่พอมาดูผลงานของตัวเองดูไอเอ่อกิตติบัตรของตัวเองเนาะ
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะสู้เขาไม่ได้มันน่าจะน้อยไปทำยังไงดี
เออ stop <laughs>
เสียใจสำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาดูเมื่อเวลาเหลือเดือนเดียวนะฮะ
เออ
อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องเปิดดู
ตอนนี้เลย
ตอนนี้นะคะ
อ่า
เพราะว่ามันทำให้คุณสามารถทำพอร์ตทันอยู่
แต่ถ้าสมมติหนูใส่กิตติบัตรไปเรียงโดยไม่ได้เขียนอะไรเลยอะน้อยมากที่อาจารย์จะเข้าไปซูมด้วย
อะไรวะ
เขียนว่าอะไรวะ
ใช่เพราะตัวมันเล็กเนาะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจว่าแต่ละที่แตกต่างกันยังไง
ค่ะ
พอร์ตของเรามันจะไม่ unique ทันที
ถ้ายิ่งติดขัดเร็ว แปลว่าเรายังมีเวลาที่จะแก้ไขได้เร็ว
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการจารแนะแน
การแนะแน
ววันนี้อยู่กับเราสามคน
ว อ่า
อาจารย์ปิ๊กนานๆจะมาทีนะ
ใช่
ค่าตัวแพง
ค่าตัวแพงนะคะวันนี้มาแล้วเลยต้องให้มาพูดในสิ่งที่
<laughs>
ประเด็นสำคัญนิดนึง
เด็ก สำคัญมาก
สำคัญมากเลย
เออ
เปิดเทอมแล้ว
เปิดเทอมแล้ว
ใช่
แต่เรายังปิดเทอมอยู่นะมหาวิทยาลัยเด็กยังไม่เข้ามาเรียนเลยนะ
ได้ค่าขนมเพิ่มมากขึ้นไหม
เออ
digital wallet จะได้หรือเปล่า
อ่ะไม่ไม่ไม่ปีการศึกษาหกเจ็ดกำลังจะเปิดเนาะ
ใช่
เปิดแล้ว
มา แต่ว่าเด็กมหกอ่ะเปิดแล้วแน่
ใช
อืม
ๆและกำลังจะเตรียมตัวเป็นเด็กหกแปดในปีหน้า
่ จะเปลี่ยนจากมมัธยมไปสู่มมหาวิทยาลัย
ถูก เออเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำ
พร้อมยังพร้อมยัง
portfolio ของเด็กหกแปด
หกแปด
หลักการ สาม เอส
อ่า
หลักการ สาม เอสใน
สาบานว่าไม่ได้คิดค้นมาใหม่
<laughs> คิดใหม่ตอนนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ที่
สาม เอส ในการทำ portfolio สำหรับเด็กหกแปด
อ่าเริ่มแรก S แรกคืออะไรครับ
S start
ก่อนสตาร์ทมีอีก S หนึ่งเป็น แบบสาม S plus ได้ไหม
S S เลย สาม S plus อ้า
ได้
ว
เริ่มจาก sleep ก่อน <laughs> sleep เพื่อฝันก่อนว่า
เพราะอะไร
อ๋อ
เราสนใจอะไร
อ่
อ๋
อ่า
า
อ
แล้วค่อยมาเริ่ม S แรกอย่างจริงจัง มันจะได้รู้ direction งานว่าจะไปทางทิศทางไหนหรือว่าเรามีมาแล้วพอไหม
อ๋อ
อ่
เออ
หรือต้อง
า
หาขึ้นมาอีก ก่อนที่เราจะไปบิดเครื่องสตาร์ท
ค่ะ
อ่าคือเห็น
อ่า
อ๋อ
เป้าหมายก่อนอย่างแรกอ่า
ใช่อุ๊ย plus นี้สำคัญเนาะเพราะฉะนั้นไป
สำคัญมาก
sleep ก่อนเพื่อไปฝันไปเห็นว่าคณะที่เราอยากเรียนอ่ะ คือคณะอะไร
เออ
ตื่นมาเพื่อนมีที่เรียนหมดแล้ว
เรายัง sleep อยู่ ยาวจนเป็นเด็กหกเก้า
ไม่
ไม่ได้
เงี้ยเหรอ
ได้ไม่
นะ
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
นะอ่ะ เลือกคณะให้มั่นคงก่อนวิชา
อืม
มั่นใจเราชอบจริงๆหรือ
เอก
อืม
เปล่า
ใช่ เพราะแต่ละคณะมันจะมีวิชาเอกแยกด้วย และแต่ละวิชาเอกมันก็ต้องทำพอร์ตต่างกัน
ใช่ ใช่
อืม
S แรก S sleep
อ่า
S sleep ปั๊บ start ละ
สตาร์ทก็คือต้องเริ่มต้น ต้องบอ
ค่ะ
อ่า
กว่าเราไม่ได้แข่งกับตัวเราเอง
อืม
นี่ที่บอกโอ๊ยแข่งกับตัวเองก็บอกไม่ใช่ เรากำลังแข่งกับคนทั้งประเทศ เด็กรุ่นเดียวกับเราทั้งประเทศ หรือรุ่นพี่ที่ซิ่วมา ที่มีความฝัน sleep ไปเมื่อกี้
เออ
เดียวกับเรา
อืม
คนที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกับเรา สาขาเดียวกับเรา คณะเดียวกับเรา
อืม
นี่คือคนที่เป็นคู่แข่งกับเรา เพราะฉะนั้นการสตาร์ทใครสตาร์ทได้ก่อน มีโอกาสถึงเส้นชัยได้เร็วกว่า
อ่า
ทีนี้สำหรับคนที่อยากจะสตาร์ทเพื่อทำ portfolio เรามีเทคนิคอยากแนะนำน้องๆเนาะแต่จะบอกว่ามันจะมีคำถามวนๆแต่ว่า
อืม อ่า
อืม
เป็นคำถามที่สำคัญแหละเช่น
อืมเกียรติบัตร
เนี่ยเกียรติบัตร
อืม
อืม
งานหัตถศิลป์
อืม
ใช่
ใช้ได้ไหมหรือหนูควรเตรียมตัวยังไงให้งานมันตรงมีอะไรอยากแนะนำไหมในในปีปีเนี้ย
โอ้ มันไม่มีอะไรบอกได้ว่าอะไรใช้ได้ใช้ไม่ได้แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเอามาเล่าเรื่อง
อืม
แล้วคนตรวจเขาเห็นอะไรถ้าสิ่งที่เขาคาดหวังกับสิ่งที่เรามีมันเห็นตรงกันมันก็เป็นคะแนนไง
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้คาดหวังไม่ได้อยากมองหาต่อให้เราใส่กิตติบัตรไป
อืม
หนึ่งพัน ใบแต่มันไม่ตรงกับที่เขาต้องการเลยมันก็ไม่เกิดประโยชน์
โอ้แล้วเราจะยังไงที่เราจะรู้ว่ากรรมการเขาต้องการ
อืม
ให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ว่าสาขาวิชานี้เขาเรียนอะไรเขามองหาคนแบบไหนใ
อืม อ๋
อืม
ช่ไหมเราก็จะพอเข้าใจแล้วว่าแบบเออเขาน่าจะเรียนแบบนี้นะเขาน่าจะต้องการคนแบบนี้หรือแม้กระทั่งไป
อ ค่ะ
Open House
เออ
เออ
อันนี้ดีมากถ้าเราไป Open House ปุ๊บเราจะพูดคุยกับพี่ๆ
ค่ะ
อย่างน้อยเรารู้สไตล์แล้วว่าอ๋อพี่ๆที่เขาเข้ามาก่อนเราสักปีสองปีเนี่ย
อืม ค่ะ
หน้าตาเขาเป็นยังไงดูว่าเขาเรียนอะไรมีทิศทางยังไงเขาเพราะจริงๆแล้วในสาขาวิชาแบบแบบเดียวกันน่ะต่างมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะ
เกี่ยวไหมเออ ค่ะ
อืมใช่
อ๋อคือต่อให้แบบเราอยากเรียนแพทย์แพทย์จุฬาแพทย์ธรรมศาสตร์แพทย์มศว
อ่า ไม่ไม่ character อาจจะไม่เหมือนกันแต่เขาจะมี
ก็แพทย์มหิดลคาแรคเออ character ต่างกัน
มีเกณฑ์เหมือนกันแหละข้างใน character ไม่เหมือนกันอะไร
character
อืม
เงี้ยอืม
พอร์ตก็ต้องต่างเหมือนที่พี่ปิ๊กบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเราทำมีเป็นพันใบแต่ถ้าไม่
ใช่แล้ว
อืม
ตรงกับที่กรรมการเขาอยากได้ก็พลาด
ใช่
ก็พลาดก็บอกแบบไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
เมื่อที่ที่ที่อาจารย์แบงค์บอกก็คือการวิเคราะห์ดูในเว็บไซต์ดูรุ่นพี่ดู Facebook ของคน
เออ
อืม
ที่มันมากดติดตาม Facebook ของสาขาวิชานั้นๆ
อ่า
อืม
ดูศิษย์เก่าที่จบไปว่า character เป็นยังไง
ค่ะ
มันตรงกับเราหรือเปล่าถ้าตรงก็แปลว่าเฮ้ยเราอาจจะตอบโจทย์กับที่นี่นะ
ใช่
ใช่
แต่ถ้าเราอาจจะไม่ตรงแล้วดูว่าเฮ้ยแล้วมันมีอะไรที่ตรงกับความสนใจของเราอย่าอย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่แค่เรื่องมหาวิทยาลัยมหาลัยเลือกเราเราก็มีสิทธิ์เลือกมหาวิทยาลัยที่ตรงกับเราเหมือนกัน
อืม
ถูก
ถูกต้อง
อืม
ต้อง
อีกอันนึงนะดูคณาจารย์ก็ได้
อืม
อืม
ต่างนะคือเวลาเราเข้าไปดูเราจะเอาจริงหรือดูแม้กระทั่งว่าอาจารย์เขาจบการศึกษามาจากที่ไหนอะพอจะเห็นภาพนะว่าเขาอยากจะได้เด็กประมาณไหน
อืม
เออเนาะอ่ะ
จริงจริง
ใช่
อันนี้คืออันแรกสตาร์ท
อ่า พอหลังจากนั้นพอเราเริ่มทำเลยเมื่อกี้สตาร์ทเนาะพอเราเริ่มทำไปปุ๊บเนี่ยถ้าเรา
อืม เออ
stuck คือการเจออุปสรรคจริงๆแล้วเนี่ยในในคอมเมนต์เนาะคือไม่ว่าจะเป็นช่องทาง
เออ ค่ะ
TikTok หรือว่าเอ่อไอในช่องทางในใน
อืม
YouTube ของเราก็ตามเนาะมันจะมีคนมาถามเยอะแยะเลยว่าแบบ
อืม ใช่
ทำไปแล้วเจอปัญหาแบบนี้ทำยังไง
ใช่
อืม
อ่า
เออมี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 
เจอ
คำแนะนำ
วิธี
ปัญหาก็ต้องหาคำตอบแต่ว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกว่าจะต้องแก้ยังไงเพราะว่า
ไหม
ค่ะ
แต่ละคนจะเจอปัญหาไม่เหมือนกันถ้าปัญหาของเราคือเฮ้ยจัดรูปเล่มแล้วรู้สึกว่ามันไม่สะท้อนความเป็นตัวของเราก็ต้องไป
อืม
อืม
แก้ให้ตรงจุดหรือรู้สึกว่างานผลงานยังมีมากไม่เพียงพอก็ต้องไปแก้ให้ตรงจุด
ใช่ อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูถ้ายิ่งติดขัดเร็วแปลว่าเรายังมีเวลาที่จะแก้ไขได้เร็ว
เออ ค่ะ เอ
ใช่
อ่า
คำถามบางคำถามอย่างเช่นแบบพอเขาจะเริ่มเนี่ยรู้แล้วว่าอยากจะเข้าสาขาเนี้ยแต่พอมาดูผลงานของตัวเองดูไอเอ่อกิตติบัตรของตัวเองเนาะ
อ อืม ค่ะ
รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะสู้เขาไม่ได้มันน่าจะน้อยไปทำยังไงดี
เออ stop อ๋อยัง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 
ยัง
ได้แต่ถ้ามันไม่ใช่จริงๆก็ไม่ต้องฝืนนะ
stuck อันนี้อันนี้คือการ stuck ไงพอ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 จะทำพอร์ตแล้วเนี่ย
เออ
Stuck ทำยังไงใช่ไหม
เออ stuck นะมีสองทางนะ
อืม
ก็คือ stop กับสตาร์ทเริ่มใหม่คำว่าเริ่มใหม่ในที่นี้คือเรารู้ว่าเรามีผลงานน้อย
อ่า อ่า
หนูลูกเขารับสมัครปลายปีนี่ยังเหลือเวลาอีก
อืม อืม
สามสี่ เดือนที่ให้เราสามารถสร้างผลงานขึ้นมาได้
ใช่
เสียใจสำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาดูเมื่อเวลาเหลือเดือนเดียวนั้นนะ
เออ เออ
อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องเปิดดู
ตอนนี้เลย
ตอนนี้นะคะ
อ่า
เพราะว่ามันทำให้คุณสามารถทำพอร์ตทันอยู่ ผลงานการประกวดน่ะ มันสามารถหาการประกวดจากผลงานภายนอกได้เยอะแยะมากมาย
อืม
และเราเคยบอกแล้วว่าเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์
ใช่
contest war dot com
อ่ามันมีหลากหลายสาขามากนะ
ในนั้นมันรวมหมด ใช่ คือทั้งหลากหลายสาขาหลายระดับ รับตั้งแต่แบบประถม
อืม
มัธยม มหาวิทยาลัยลองไป
ได้หมด
search ดูแล้วก็ลองส่งผลงานเข้าประกวด สอง ในในในโรงเรียนเองอะค่ะ ก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะ
อืม
อะไรที่ทำเหมือนเพื่อน เพื่อนทำได้ เราทำได้ ให้เข้าใจว่าคนอื่นก็มี
อืม
เราควรมากกว่านั้นเพื่อให้โดดเด่น
ใช่ในในรอบ portfolio เนี่ยรอบ tcas หนึ่งเขาหาความโดดเด่นเขาหาความเป็นตัว
อืม
อืม
ตนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแตกต่าง
ค่ะ
unique
เวลาถ่ายรูปเหรอออกมายืนแถวหน้า
เอ
อ่า
อ นี่เอางี้ ถ้ากิจกรรมที่มันมีเหมือนเหมือนกัน เช่นวันสุนทรภู่ อ่ะ วันแม่ วันพ่อแห่งชาติ หรือวันแบบสัปดาห์ภาษาไทย
อืม
กิจกรรมเหล่านั้นน่ะนำเสนอยังไงให้เราโดดเด่นจากเพื่อนนอกจากยืนแถวหน้า
คือ <laughs> ยืนแถวหน้าไม่จำเป็นนะลูก เดี๋ยวคนแย่งยืนแถวหน้าสมมติอยู่ที่ว่าจะเขียนในสิ่งที่ได้เรียนรู้หรือว่าได้รับจากกิจกรรมนั้น
เออ อ๋อ
เด็กทั่วไปมักจะเขียนว่า
เข้าร่วม
เข้าร่วมวันสุนทรภู่ถามว่ากูอยากรู้หรอคนตรวจตรวจรู้อยู่แล้วว่าสุนทรภู่อ่ะ
แล้วทำยังไงให้เด่น
เออ
อ่ะก็เข้าร่วมวันสุนทรภู่ทำให้เกิดความสนใจ
อืม
ใน นวนิยายบทประพันธ์ของไทยจึงได้มีโอกาสเข้าไปอ่านแล้วรู้ว่ามีความลุ่มลึกคือเขียนสิ่งที่มัน
เออ
inspire เราจากเรื่องนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
หรือ เอ่อวันวันแม่วันแม่แห่งชาตินอกจากได้ตอบแทนแม่ตัวเองด้วยการแสดงความรักแล้วยังได้เห็นความหลากหลายความความรักที่แม่ของเพื่อนๆมีมอบให้
วันคริสต์มาส เออ อืม
สมมุติถ้าอยากถ้าอยากจะถ้าอยากจะเอ่อเข้าอักษรศาสตร์แล้วกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สักเอ่อมหาวิทยาลัยสักที่หนึ่ง
ค่ะ
อืม
แล้วเป็นวันแม่เข้าร่วมกิจกรรมวันแม่
มี มีมหาลัยเดียวเลยที่ใช้คณะอักษรศาสตร์
จุฬา <laughs> ก็ประกวดเขียนเรียงความ
เออเออทำอะไร
อ่า
ประกวดเขียนเรียงความ
ได้บ้าง
แล้วเราอาจจะนอกจากเขียนเรียงความ
เออ
ได้รางวัลไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ
เออ
อืม
แต่เขียนกระบวนการ process ว่าเราได้ใช้ความรู้อะไรในการมาเขียนเรียงความนั้นน่ะ
เออ อ่า อ่า
เช่น ผสมกับยานีสิบเอ็ด ประกอบกับการเขียนความเรียงอย่างนี้ได้ไหมเออ
อ๋อได้
แบบบอกหรือเล่า
สรุปง่ายๆก็คืออยากเหนือกว่าอย่าแปะแค่รูปแล้วเขียนวันที่
เออ
เอ
อ่า
ให้เขียนสิ่งที่เรียนรู้สิ่งที่รับหรือว่ามัน
อ
inspire เราอย่างไรที่
ค่ะ
เออ
มันจะไปสอดคล้องกับ
อืม
อ่า
สาขาคณะที่เราจะสมัครนั่นเอง
นี่ติดลมอีกหนึ่งอันเด็กจะชอบบอกว่าหนูไม่มีเกียรติบัตร
อืม
อาจารย์คะ เกียรติบัตรมีผลไหม บางที่มีผลใช้คำนี้
ตอบตอบยากคือจะบอกว่าหนูได้เกียรติบัตรเยอะๆอะไรเงี้ยแต่หนูนำเสนอไม่เป็นอะไรเงี้ย
เออ
อืม
มันก็เป็นแค่กระดาษใบหนึ่งที่ที่ใครก็ไม่รู้หน่วยงานระดับไหนไม่รู้ยกเว้นว่าหนูได้เกียรติบัตรจากหน่วยงานที่มันดูยิ่งใหญ่ใหญ่โตอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติหนูใส่เกียรติบัตรไปเรียงโดยไม่ได้เขียนอะไรเลยอ่ะน้อยมากที่อาจารย์จะเข้าไปซูมแบบ
เออ อืมอืม อะไรวะ
ใช่เพราะตัวมันเล็กเนาะเงี้ยเนาะ
ว่าอะไรวะ เพราะฉะนั้นเกียรติบัตรถ้ามีเยอะใส่มา เพื่อสื่อสารว่าฉันเป็นนักกิจกรรมเข้าร่วมทุกอย่างอย่างเงี้ยสื่อสารได้แต่ถ้า
อืม
ตั้งใจจะใส่กิตติบัตรมาเยอะๆเพื่อเพื่อเพื่อต้องการจะสื่อสารว่าฉันเก่งอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องเล่าเรื่องประกอบ
หรือบางที่เขาอาจจะกำหนดไว้นะคะที่บอกว่าบางที่มีผลบางที่ไม่มีผลในเรื่องเกียรติบัตรเช่นเขาอาจจะคาดหวังรางวัลจากเราเขาอยากได้เด็กที่
มี ใช่ ระดับประเทศใช่ไหม
มี ใช่คือเด็กที่มีทั้งพอร์ตและรางวัล
อืม
แปลว่าถ้าเราไม่มีรางวัลหรือไม่มีเกียรติบัตรรับรองอ่ะบางที่เขาก็จะไม่รับเพราะฉะนั้นลองอ่านเกณฑ์ดูเนาะอืม
อืม ใช่บางที่กำหนดละเอียดมาก
ค่ะ
บางที่กำหนดกว้างๆเพื่อขยายโอกาสก็มีเพราะ
เออ
อืม
ฉะนั้นเราต้องดูให้ละเอียด
นี่คือการแก้ stuck เพราะฉะนั้นใครมี stuck หรือว่าแบบใครแบบใคร struggle ตรงไหนอีกอ่ะเขียนมาถามละกันเพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไรสุดท้าย
ใช่
S สุดท้าย
อืม
คือ
stop หยุดคำว่าหยุดคือหยุดก่อนอย่าเพิ่งฟุ้งซ่าน
อืม
อืม
เอางานมารวบรวมก่อนยังไม่ต้องทำส่งภายในแบบภายในวันแรกหรือสองวันแรกที่เขาเปิดคือหยุดและตั้งสติหนึ่งดูกำหนดการ
อืม
สองดูระเบียบการว่าเขาต้องการอะไรแล้วหนูต้องติ๊กเลยมีมีตามเขากำหนดไหม
อืม อ๋อ เป็น checklist ใช่ไหม
เออหยุดก่อนหยุดแล้วก็ตั้งสติหนึ่งเกรดผ่านนะ
อ่า เออ
บางที่เอาเกรดนะ
ใช่
สามจุดห้า สาม หรือบางที่อ่ะรับแค่สอง
อ่าสมมุติบางที่แม่แบบเขาบอกว่ารับสามเกรด จี พี เอ X สามขึ้นไป
เออ ค่ะ
สองจุดเก้าแปด
แปด
อืม
ได้ไหมฮะมันก็ไม่ได
ก็คือไม่ได้ไงไม่ได้เพราะฉะนั้น
้
อย่า
เออ
ต่ออย่าฝืนต่อให้คุณงานดีแต่ระเบียบการกำหนดการอ่ะเขาบอกไว้แล้วเป็นกฎ
ฝืน
ใช่
ของเขาสองถ้าต้องมีรางวัลมีไหม
มีไหมระดับประเทศมีหรือเปล่า
เออแบบ
ถ้าไม่มีก็รีบไปสตาร์ทนั้นอีกในด้านนั้นๆนะ
ถูกก็ทันสามผลงานต้องมีอะไรบ้างเออหรือคุณสมบัติอะไรถ้าไม่มีกลับไปสตาร์ท
อืม อ่า
เออ
หาตัวเองให้เจอตั้งแต่ sleep เลยอ่ะเพราะไม่
อืม
อืม
ตั้งแต่สลีป
งั้นมัน มันก็จะ
ใช
ฟุ้งซ่าน
ค่ะ
แล้วก็เรากับเพื่อนเนี่ยเอ่อ
่
อืมจะบอกว่าเป็นคู่แข่งกันก็ไม่เชิงจะบอกว่าเป็นคนที่ต้องช่วยกันก็ไม่เชิงเพราะว่า
อืม ค่ะ
เรามีใช้วัตถุดิบเดียวกันเราอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมเดียวกันอะไรเงี้ยอะไรที่มันแชร์กันได้ก็ลองดู
อืม
อืม
ค่ะ
การประกวดมันไม่จำเป็นต้องประกวดเดี่ยวประกวดเป็นกลุ่มเป็นทีม
อืม อืม
มันก็เอามาใช้ได้ในเวลาสั้นๆที่เหลืออยู่เพราะฉะนั้นลองคุยกันดูว่าในระยะเวลาสั้นๆที่เหลืออยู่ ถ้าเราทำคนเดียวอาจจะเหนื่อยเราอยากจะสร้างเกียรติบัตรขึ้นมาสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาสร้างการเข้าร่วมขึ้นมาถ้ามีทีมที่จะ
อืม
อืม
ไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็ดีใช่
ค่ะ
แนะนำว่าให้เอ่อแยกแยะความแตกต่างของสาขาวิชาในแต่ละที่เราจะสนใจนะในแต่ละมหาลัยให้ดีก่อนเพราะมันมีความแตกต่างกันมากบางทีเนี่ยเข้าใจแหละว่าเราถนัดด้านเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราอยากจะยื่นหลายๆที่เนาะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจว่าแต่ละที่แตกต่างกันยังไง
อืม
ค่ะ
พอร์ตของเรามันจะไม่ unique ทันที
อืม
ถ้าเกิดเราทำได้แล้วเนี่ยเราจะโดดเด่นขึ้นมาในในในเวลาที่พอร์ตของเราอะไปอยู่รวมๆกัน
เออ
อืม
ใช่
กับคนอื่น
จะบอกว่ากลายเป็นว่าหลังโควิดกลับมาเนาะเอ่อที่เราตรวจพอร์ตกันมาแบบหลายๆพันเล่มน่ะช่วงปีสองปีที่ผ่านมานะคะผลงานเด็กๆอ่ะเอาจริงๆนะทุกคนสู้ได้
อืม ใช่
คืออย่ายอมแพ้ก่อนสำหรับ
ใช่
อืม
เราสิ่งที่เราจะฝากไว้คือเราเคยคุยกับเด็กว่าโอ๊ยอยากสอบรอบ portfolio แต่ผลงานไม่มีแล้วเรายอมแพ้ไปเลย
อืม
ยังเหลือเวลาอีกตั้ง
อืม
สี่ห้า เดือนน่ะ ไม่สู้เลยอะเราก็รู้สึกอ่ะงั้นก็รอไปสอบ
อืม ใช่
admission แต่แค่จะบอกว่ารอบ
ใช่
portfolio นอกจากเป็นรอบของความโดดเด่นของทักษะต่างๆแล้วมันคือรอบของ fighter
อืม
บางคนผ่านรอบนี้ด้วยความ fight
อืม
อืม
สู้เอาวะไม่มีก็สร้างไม่ไม่สร้างก็ไปประกวด
อืม
ใช
ทำยังไงก็ได้ให้ได้ผลงานมาเพื่อจะสอบเข้าแล้วความสำเร็จมันหอมหวาน
่ อืม
เพราะเราจะติดรอบแรกก่อนเพื่อน
อืม
อีกห้าเดือนที่เหลือก็คือไม่ต้องเครียดเลย A level แกแพท
อืมใช่ เออ
ไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วอะ
นี่คือข้อดีเนาะใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ไหมข้อดีของการสอบรอบพอร์ตคืออะไรคะอาจารย์ปิ๊ก
ได้ใช้สิ่งที่เป็นตัวเราในการทำให้เรามีอนาคตมันก็น่าภาคภูมิใจแล้วก็อย่างที่บอกก็คือความเครียดที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น
ค่ะ อ่า
มันก็จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตโค้งสุดท้ายในโรงเรียนได้อย่างแบบว่ามีความสุข
เต็มที่
เต็มที่
ใช
ทุกกิจก่รรมที่เหลือหลังจากนั้น
แต่ บางคนแค่อยากใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่อยากหายเครียด
เออ
ยอมยืดรอบพอร์ตในคณะหรือสาขาที่คิดว่าติดแน่ๆแต่ไม่ใช่ที่ตัวเองรักจริงๆ
อืม อืม
เดี๋ยวดูเทปต่อไป
เออ dek68 เตรียมตัววันนี้เอาเอาสิ่งที่ให้เริ่มมาก่อนแล้วเดี๋ยวเทปเทปต่อต่อไปนะคะเทปว่ะเขาไม่ใช่เทปเราเขาใช้อี
ใช่ อี พี
พี แก่มาก อี พี
part ต่อไป
เออ part ต่อไป อี พี ต่อต่อไปเดี๋ยวเราจะนำเสนอให้ฟังการเตรียมแฟ้มการเขียนเกียรติบัตรอะไรยังไง
เอาให้ละเอียดเลยแล้วกันเออ
เอาให้ละเอียดในแต่ละเรื่อง
ใช่
วันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีค่ะ
จานแนะแนว